ช่องจอมจังหวัดสุรินทร์นะครับก็มีการพบเครื่องช็อตไฟฟ้าวางจำหน่ายอยู่จำนวนมากนะครับหลังจากที่เกิดเหตุคนร้ายอุกอาจนะครับบุกหอพักและใช้เครื่องช็อตไฟฟ้าช็อตนักศึกษาสาว ที่ตลาดการค้าชายแดนช่องจอมนะครับตำบลด่านอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์พบว่ามีการวางจำหน่ายเครื่องช็อตไฟฟ้าอย่างเปิดเผยเกือบจะทุกร้านนะครับที่จำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้านำเข้าจากประเทศจีนและยังพบว่าประชาชนและนักท่องเที่ยวให้ความสนใจเลือกซื้อกันเป็นจำนวนมากเพราะว่าราคาไม่แพงเพียงเครื่องละ300 บาทจากการสอบถามพ่อค้าแม่ค้าชาวกัมพูชาทราบว่ามีพ่อค้าคนกลางซึ่งเป็นคนจีนมาเปิดร้านขายส่งเครื่องใช้ไฟฟ้าอยู่ภายในตลาดช่องจอมขายส่งเครื่องช็อตไฟฟ้าให้ในราคาเครื่องละ250 บาทส่วนพ่อค้าชาวกัมพูชารายหนึ่งได้กล่าวว่าจะขายเครื่องช็อตไฟฟ้าได้เรื่อยๆลูกค้าส่วนใหญ่จะซื้อเพื่อนำไปฝากลูกหลานที่เป็นผู้หญิงเพื่อไว้ป้องกันตัวแต่ทั้งนี้นักท่องเที่ยวอยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าไปตรวจสอบว่าร้านที่จำหน่ายมีใบอนุญาตถูกต้องแล้วหรือไม่ครับ
เป็นไฟฉายด้วย
มาต่อกันที่ข่าวต่างประเทศนะครับเครื่อง